กรรมตามสนองค่ะสะใจไหมคนเก่งเจอซะเองความช้ำความเสียใจ มีน้ำตามีร้องไห้ยังไม่ต้องแกล้งทำสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยนะช่วงเวลานี้นะคะดูเหมือนกับว่าคุณมีดวงแรงดวงแข็งนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าบุญกุศลที่คุณสร้างมาผลิดอกออกผลงดงามนะงอกเงยให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าส่วนใครที่คิดไม่ดีใครที่ทำไม่ดีใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณต้องบอกเลยช่วงเวลานี้มีโอกาสกรรมตามสนองค่ะ สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะสับสดๆกันนะมาดูกันค่ะว่ากรรมตามสนองกับคนที่ทำร้ายคุณอย่างไรบ้างนะคะอ่ะมาดูพลังงานกันเลยนะ นี่ไงดูจากพลังงานต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าชีวิตของคุณกำลังเจริญก้าวหน้าเติบโตหลังจากที่คุณเจอกับวิกฤตเจอกับปัญหาอุปสรรคเจอกับความทุกข์ใจเจอกับสิ่งไม่ดีไปแล้วตอนนี้คุณหยัดยืนยืนหยัดนะได้ด้วยตัวเองได้ด้วยลำแข้งของตัวเองมีกำลังใจให้กับตัวเองมีพลังให้กับตัวเองนะมันทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และก้าวก้าวหน้านะส่วนคนที่ทำไม่ดีกับคุณนะชีวิตเขาเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยค่ะโอ้โหเห็นไหม เห็นหรือเปล่าเออช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆนะสำหรับคนที่เคยทำร้ายคุณนะทำอะไรไม่ดีกับคุณต้องบอกเลยช่วงเวลานี้นะเป็นจังหวะที่บุญกรรมทำงานเพราะฉะนั้นแล้วขอให้เราอโหสิกรรมให้กับเขานะอย่าไปถือโทษโกรธเคืองนะหรือว่าอย่าไปคิดจองเวรจองกรรมนะให้รู้ไว้เสมอว่าทำอะไรได้อย่างนั้นนะ กรรมใครกรรมมันใครทำอะไรก็ได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วขอให้เขามีความสุขขอให้เขาได้เจอสิ่งดีๆอโหสิกรรมให้เขานะคะเพื่อให้เขาได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเพราะต้องบอกเลยว่าทำกรรมอะไรไว้กรรมนั้นคืนสนองอย่างแน่นอนและช่วงเวลานี้มีเกณฑ์เหลือเกินว่ากรรมจะตามสนองคนที่ทำไม่ดีกับคุณส่วนหนึ่งคือเป็นจังหวะของเขาและอีกส่วนหนึ่งคือต้องบอกเลยว่าบุญคุณมันแรงดวงคุณมันแรงนะเป็นช่วงชีวิตของคุณที่กำลังจะผ่านผ่านไปสู่จุดใหม่ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นและส่งผลให้สิ่งไม่ดีเนี่ยเออมันมีสิ่งเอ่อมีสิ่งมงคลมีเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันและปัดเป่าภัยอันตรายออกไปจากชีวิตคุณทำให้ชีวิตคุณจะดีขึ้น